เอาแล้วครับอยู่กับผมบอลดีไวเกมเมอร์นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแจก addon Minecraft นะครับก็ addon ในวันนี้นะครับก็คือ addon ของ ธนูนะฮะก็ผมได้เอามาได้เล่นอันหนึ่งนะโทษที พวก addon ธนูก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ก็ผมจะยกตัวอย่างธนูที่ผมชอบแล้วกันนะอย่างเช่น ธนูที่เป็นธนูสายฟ้าก็วิธี craft ผมจะตัดไปอีกทีนึงนะฮะ ก็เราจะเลือกธนูที่มันนี่นะครับธนู Ender นะครับ ธนู อะไรอีก ธนูไอโบนะครับแล้วก็ เบดโบนะครับก็คือ addon ของโบนะครับ new bow อะไรไม่รู้นะครับ โอเคธนูสายฟ้านะครับมันจะเป็นธนูที่ นี่ครับผมยิงเป็นสายฟ้า นะฮะ ก็ธนูไฟก็ติดไฟนะแต่ผมวางน้ำมันอยู่เพื่อป้องกันนะครับ ต่อไปคือธนูระเบิดนะธนูนี้นะครับธนูระเบิด ก็ผมได้เล่นมาเล่นนิดหน่อยแล้ว ได้แบ่งอันนะอันนี้คือธนูระเบิดนะครับ มีธนูอันนึงนะครับที่มันบั๊กอยู่ก็คือธนูของ ไฟนะครับก็คือธนูของไอ้ธนูของนี้นะครับมันมีบั๊กของอันนึงอยู่นะ ก็คือมันเป็นบั๊กที่แบบยิงบล็อกแล้วมันหายไปนะ ก็เราจะหาอีกธนูหนึ่งนะครับที่ ดีนะฮะก็ ผมจะเก็บเป็นที่เดิมนะ ดีระดับหนึ่งนะฮะ ดีระดับหนึ่งก็คือ อะไรอ่ะ เอามาขุดแร่เลยรายได้ก็ใช้อันนี้นะฮะ โอเคไปดูวิธีการ คราฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนด้านบนตรงนู้นเลยแล้วกันนะโอเค โอเควิธีคราฟนะครับก็สำหรับคนที่อยากรู้วิธีคราฟนะฮะ ก็ง่ายๆนะ นี่เข้าตรงนี้นะครับปิดตรงนี้นะครับ ก็ไปเลือกที่มันมีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับวิธีคราฟมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปก็จะรู้เลยว่าวิธีคราฟเป็นยังไงสามารถไปดูได้นะครับมันมีวิธีคราฟให้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีนะครับก็ไปหาดูใน addon ได้นะครับเดี๋ยว จะพาไปโหลดวิธี addon นะครับวิธี addon โหลดวิธีโหลด addon เดี๋ยวผม พาไปเลยนะครับโอเคไปโหลดเลยนะครับผมวิธีโหลด โอเคครับวิธีโหลดนะครับให้เราเข้ามาที่ลิงก์ใช่ไหมครับเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไป ให้เรามากดตรงนี้นะครับ นี่เลย กดเข้าไป กดตรงนี้นะครับ หลังจากที่เข้าเสร็จก็เหมือนกับอันนั้นอันเก่าเลยนะเลื่อนลงไป นี่นะครับมันจะมี2อันนะ ก็ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะฮะ ก็เลื่อนลงมานะฮะก็กดตรงนี้นะครับ <coughs> กดตรงนี้เสร็จให้เรามากดตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ผมจะเบลอตรงนี้เป็นนะมันเป็นการพนันที่ผมไม่อยากจะเห็นสักเท่าไหร่กดตรงนี้นะครับ กดเสร็จแล้วมันจะกลับมาตรงนี้นะให้เรากดตรงนี้ต่อนะครับอันนี้ผมไม่ต้องเบลอหรอก หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ต่อนะครับ รอนะครับโอ้ไวมากจากนั้นก็มากดตรงนี้เลยนะฮะ มันก็จะโหลดให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ผมจะโหลดไหมไม่เพราะผมมีอยู่แล้วที่ วิธีการลงนะ วิธีลงนะครับให้เราก็ วาง addon ลงไปเลยนะกดแตะแค่นั้นก็เล่นได้แล้วนะครับโอเคก็ผมไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ